โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% นะครับวิเคราะห์ทุกวันผมก็อยากให้ถูกทุกวันนะครับดังนั้นวิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจแล้วฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแค่นี้นะครับแล้วก็ฝากไปด้วยครับสำหรับ LINE แอดของเรานะครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าตามด้วย VIP KLN ก็ย่อมาจากคลึงลูกหนังนะครับหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ข้างล่างนี้ง่ายๆจะได้รับข้อมูลข่าวสารแบบ Exclusive นะครับบางคนดูคลิปมาเป็นร้อยคลิปยังไม่เคยแอดไลน์มาด้วยซ้ำก็ลองดูนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ครับแน่นอนหนึ่งคู่ที่เลือกมาคลึงครับไปที่เวลา 02:00 ตรงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับไปเล่นที่สนามกลางในเมืองลิสบอนประเทศโปรตุเกสครับบาร์เซโลนาจากสเปนจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันครับบาร์เซโลนาเนี่ยรอบที่แล้วชนะนาโปลีมาได้ด้วยสกอร์รวม 4-2 นะครับสภาพทีมคืนวันนี้เนี่ยจะไม่มีซามูเอล อุมติตี้ที่ยังเจ็บนะครับแล้วก็ต้องเช็คฟิตในรายของอุสมันเดมเบเล่แต่ว่าข่าวดีคือจะได้2มิดฟิลด์ตัวหลักกลับมานะครับทั้งอาร์ตูโรวิดาวและเซโกบุสเกตจะพ้นโทษแบนกลับมาเล่นได้ในคืนวันนี้นะครับมารวมกับตัวหลักที่เหลือนะครับแนวรับอย่างเคราร์ดปีเก้ตรงกลางมีเฟรงกี้เดยองนะครับแนวรุกยวนครบเลยครับลิโอเนลเมสซี่หลุยส์ซัวเรสอองตวนกริสมันก็พร้อมลงล่าตาข่ายฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกรอบที่แล้วเนี่ยเอาชนะเชลซีจากอังกฤษด้วยสกอร์รวมท่วมท้นถึง7-1นะครับจะไม่มีเบนจามินปาวาครับที่ยังเจ็บคนเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือก็น่าจะจัดชุดเดิมๆนะครับตรงกลางเลออนกอเลสกาเตียโก้คันทาร่านะครับอาจจะโชคโจชัวกิมมิชไปเล่นแบ็คขวาครับแล้วตัวรุกก็มีทั้งอีวานเปริซิตซาร์กานาบี้นะครับโทมัสมุลเลอร์ครับรวมไปถึงหน้าเป้าอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับเจอกันหนสุดท้ายเนี่ยต้องย้อนไปปี 2015 ในรอบรองชนะเลิศนะครับปรากฏว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับบาซ่าถล่ม 3-0 บาเยิร์นเอาชนะคืน 3-2 แต่ว่าสุดท้ายบาซ่าเข้าชิงแล้วก็ไปเป็นแชมป์ในปีนั้นด้วยนะครับ คู่นี้ใกล้เคียงสูสีมากครับแต่แน่นอนจากฟอร์มการเล่นเขายกให้บาเยิร์นมิวนิกเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับเกมนี้เล่นสนามกลางในเมืองลิสบอนครับคือถ้าเอาตามหน้าเสือตามฟอร์มเนี่ยบาเยิร์นดีกว่าแน่ๆนะครับแต่ผมมองว่ามาถึงเกมแบบนี้เนี่ยการที่บาร์เซโลนาได้บุสเกตแล้วก็อาร์ตูโรวิดาวกลับมาเนี่ยทำให้กลางบาร์เซโลนาดีขึ้นเยอะนะครับผมยังมองว่าจะสู้กับบาเยิร์นได้สนุกครับบอลอย่างเงี้ยเป็นบอลที่ฉวยโอกาสจากความผิดพลาดครับโอกาสที่ความสามารถเฉพาะตัวของเลโอเมสซี่จะเล่นงานแนวรับของบาเยิร์นก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นดูแล้วมาทรงนี้ซื้อ2มุมดีกว่าครับผมว่าวัดใจเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับไม่แพ้ใน 90 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับดีไม่ดีน็อกได้ใน 90 นาทีครับให้เชียร์บาร์เซโลนาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย